สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินทั้งปี 63 ของหุ้น KTB หรือว่าธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินทั้งปี 63 นะครับของหุ้น KTB หรือว่าธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งงบการเงินของหุ้น KTB ก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็เพิ่งมีเวลาเข้ามาดูงบการเงินของหุ้น KTB ก็วันนี้นะครับ ด้วยความที่ช่วงนี้นะครับ ผมก็จะมาดูหุ้นในกลุ่มธนาคารค่อนข้างบ่อยอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะเห็นว่าฟอร์มราคาของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็ค่อนข้างสวยอยู่หลายๆธนาคารเหมือนกันนะ ทั้งวอลลุ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็รวมไปถึงหุ้น KTB ด้วยนะครับ ฟอร์มราคาของหุ้น KTB ก็ค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็มาพร้อมวอลลุ่มด้วยนั่นเองนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยหุ้น KTB ก็เป็นอีกหุ้นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของงบการเงินของหุ้น KTB กันดีกว่านะครับ ว่างบการเงินของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่งบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของไตรมาส 4 ปี 63 เป็นหลัก เรามาดูกันที่รายได้รวมนะครับ ในไตรมาส 4 ปี 63 ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 35,979.47 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 4,122.53 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 25 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับไตรมาส 3 ปี 63 รายได้รวมก็อยู่ที่ 35,367.45 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 3,057.14 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 22 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับไตรมาส 4 ปี 63 นะครับ รายได้รวมเนี่ยก็อยู่ที่ 38,376.82 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 7,458.71 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 58 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสข้างต้นนะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธิ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 34.83% ในขณะที่ year on year กำไรสุทธิก็ลดลงนะครับ ซึ่งก็ลดลงอยู่ที่ 44.73% ทีนี้นะครับ ถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของรายได้รวมของหุ้น KTB นะครับ ในไตรมาส 4 ปี 63 ซึ่งรายได้ของหุ้นในกลุ่มธนาคารหลักๆเลยมันจะมีอยู่ 2 อย่างก็คือรายได้จากดอกเบี้ยสุทธิกับรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมและบริการ ซึ่งในส่วนของหุ้น KTB นะครับในไตรมาส 4 ปี 63 เนี่ยรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยอาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกันแบบ Q on Q แล้วก็ Year on Year แต่ว่าในส่วนของรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมเนี่ย Year on Year แน่นอนครับรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมเนี่ยลดลงมานะครับประมาณ 12% แต่ว่าในส่วนของ Q on Q นะครับเราก็พบว่ารายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 5% นะครับซึ่งก็หมายความว่าณตอนนี้นะครับในไตรมาส 4 ปี 63 เนี่ยรายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมก็เริ่มมีการฟื้นตัวขึ้นมาจากในไตรมาสก่อนหน้านั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่รายได้ในส่วนตรงนี้มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับซึ่งจากตรงนี้นะครับมันก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 63 เนี่ยก็เติบโตขึ้นมาจากไตรมาสก่อนหน้านั้นประมาณ 34% เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในภาพรวมของรายไตรมาสในไตรมาส 4 ปี 63 ของหุ้น KTB ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการทั้งปีนะครับของปี 63 เทียบกับปี 62 เรามาดูที่รายได้รวมนะครับในปี 63 ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 153,903.72 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิก็คือ 19,438.96 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่1บาท20 สตางค์ต่อหุ้น ส่วนในปี 62 นะครับรายได้รวมเนี่ยก็อยู่ที่ 157,678.72 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับก็คือ 32,137.80 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่2บาท9สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการทั้งปี 63 ข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธินะครับในปี 63 กำไรสุทธิก็ลดลงมาประมาณ 39.51% นะครับแต่ถ้าเรามาดูในส่วนของกำไรต่อหุ้น เราก็จะพบว่ากำไรต่อหุ้นในปี 63 ก็ลดลงมาประมาณ 42% นะครับในส่วนของรายละเอียดของรายได้รวมนะครับรายได้ที่เกิดจากดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับในขณะที่รายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมและค่าบริการก็ลดลงไปประมาณ 11.66% นะครับในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ารายได้ที่เกิดจากค่าธรรมเนียมและบริการของหุ้นในกลุ่มธนาคารและหลายธนาคารนะครับก็หายไปค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรด้วยความที่เมื่อปีที่แล้วนะครับมันก็เกิดวิกฤตโควิด -19 คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะอยู่แต่ในบ้านนะครับการทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการทำผ่านทางแอป Mobile Banking อะไรพวกนี้นะครับซึ่งการทำผ่านแอปเหล่านี้มันไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะมันก็เลยมีผลทำให้รายได้ตรงนี้นะครับของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันทำให้เรามองเห็นว่าในอนาคตนะครับสิ่งเหล่านี้อาจจะเข้ามาทดแทนนะซึ่งมันก็จะมีผลทำให้รายได้ตรงนี้ของหุ้นในกลุ่มธนาคารก็มีโอกาสที่จะลดลงไปได้มากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของปี 63 เทียบกับปี 62 กันนะครับเรามาดูที่สินทรัพย์รวมนะในปี 63 ก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 3,327,700 480.26 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมก็คือ 2,972,716.77 ล้านบาท ในส่วนของหนี้สินรวมนะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นในส่วนของหนี้เงินฝาก ซึ่งหนี้เงินฝากก็อยู่ที่ 2,463,225.28 ล้านบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 355,063.59 ล้านบาท ส่วนของปี 62 นะครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ 3,012,216.12 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ ก็อยู่ที่ 2,663,889.73 ล้านบาท ซึ่งหนี้สินรวมนะครับ ก็จะคิดออกมาเป็นหนี้เงินฝาก หนี้เงินฝากเนี่ยก็อยู่ที่ 2,155,864.98 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 348,326.38 ล้านบาท จากงบแสดงฐานะทางการเงินข้างต้นนี้นะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของสินทรัพย์รวมในปี 63 นะครับ สินทรัพย์รวมก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 10.47% ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นประมาณ 11.59% โดยถ้าเราย่อยลงไปดูในส่วนของหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะพบว่าหนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเพิ่มขึ้นมาจากหนี้เงินฝาก ซึ่งหนี้เงินฝากในปี 63 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาถึง 14.25% ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็หมายความว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย ธนาคารก็ได้รับเงินฝากจากประชาชนที่มีการฝากเข้าไปเพิ่มขึ้นถึง 14.25% นะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเงินส่วนนี้นะครับ ทางธนาคารจะได้มีการนำไปลงทุนเพิ่มเติมเนาะ มันก็จะทำให้มีโอกาสที่ธนาคารจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเอง ปัจจุบันนะครับ ค่า PE ของหุ้น KTB ก็อยู่ที่ 9.91 เท่านะครับ ค่า PBV ก็อยู่ที่ 0.49 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น KTB ก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ต่ำพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย สำหรับอัตราการจ่ายปันผลในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 6.33% ต่อปีนะครับ ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ราคาของหุ้น KTB ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 11 บาท 90 สตางค์ต่อหุ้น ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น KTB กันนะครับ ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาขึ้น แล้วก็ฟอร์มราคาอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยนะครับ ก็ถือว่าฟอร์มราคาค่อนข้างสวยนะครับ เพราะว่าราคามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นพร้อมๆกับ volume ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับ โดยที่การเคลื่อนไหวของราคาในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบ trend line ตามที่ผมตีเอาไว้นี่เลย ดังนั้นนะครับผมก็เลยมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปหาแนวต้านตรงบริเวณ 13 บาท 50 สตางค์ถึง 14 บาทนะครับ ซึ่งแนวต้านตรงบริเวณนั้นก็เป็นแนวต้านที่เขาเคยมีการเปิด gap เอาไว้นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ มีโอกาสที่ราคาจะทะลุตรงบริเวณนั้นขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วกันนะ ใครที่สนใจหุ้น KTB นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยฟอร์มราคาของเขามาค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็การขึ้นของราคาก็มาพร้อมกับ volume ด้วยนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ แต่เราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็มีความเสี่ยงของมันนะ ถึงแม้ว่า volume จะเข้าเยอะอะไรพวกนี้ ฟอร์มราคาจะมาสวยอะไรงี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะไม่เป็นไปตามที่เราคาดการไว้ก็ได้นะครับ เราก็ต้องไปดูในส่วนอื่นๆประกอบด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ